สวัสดีจ้า ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ วันนี้แม่เพรียว ชาแนลจะพามาดูผู้เฒ่า เพิ่นนอนเฝ้านกนะคะ ไม่ใช่เพิ่นนี่นั่งเฝ้านกนะคะ เพิ่นนอนเฝ้านกค่ะ มานอนเฝ้านกนาปรังค่ะ สงสัยเพิ่นเมื่อยแต่เมื่อวานค่ะท่านผู้ชม เพิ่นไปอำเภอศรีสงคราม ไปตั้งแต่เช้า มาถึงบ้านแม่เพรียวประมาณเกือบ 6 โมงค่ะท่านผู้ชม นอนเฝ้าไอ้นกนาปรังค่ะ ตามชมสงสัยเมื่อยสุดๆ วันนี้ แดดก็ฮ้อนค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะ แดดฮ้อนขนาดเลยวันนี้ นอนจนกลนคอกๆ ละผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่น ใส่ว่าสิมาไล่นก คือได้นอนเฝ้านก ขอจบคลิปสั้นๆ แค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกยังไงว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะ